เพิ่นเอาแบบเต็มไปที่นี่เนาะปลายมัน
แบบว่ามันมันหน่อไม้มันสูงเลยเด้บ่เสีย
อืมไม่ยัง
หน่อไม้มันสูงนะบ่นางอันนี้นะบ่
โดยมันสูง
มันมันขึ้นสูงเลยเนาะ
ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาใส่แต่ของเจ้าก่อนเด้อ
โดย
อ่าใส่ไปเลยรถละ โอเค ได้เบอร์หนึ่งได้เบอร์หนึ่ง
ที่หนึ่งบ่
ได้ที่หนึ่ง
อยากขายจะให้ลูก
อ่าโตพี่น้อยเนาะ ผมมาแต่ทางอาณาบ้านสาวน้ำรถผ้าฝนตกพี่น้อย อ่าบัดกลับลงมาบ้าน
โลเจ้าใช้โลเจ้าน่ะ
อ่าทั้งครัว
เอาบ่มีเลยเจ้าสิขาย
ห้วย
ที่ไหนบ่าวสิชื่อนี่
ห้วยนองนี่บัดพ้นยุดพี่น้อยเนาะ อืมนะพี่น้อยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ
ขายบ้าง
ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ
ขายบ่ อ๋อรู้เลยเจ้าโลนึง
อ่ะผมเจอมันนี้กะห้างเคิงกันไปนานพี่น้อยครับ
บ่มีโลบัดนี้
อ่าทางน้องๆ ขายหน่อไม้หน่อตอกไปหน่อยตามถนนหนทาง
โอ้โน
ป้าโจ้โห
เก่งเด้
อืมมันยังนุ่งนะ
น้องเอ้ย หน่อไม้พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเพิ่นเราว่าเราขายเป็นกิโลแล้วว่ะ
ขายเป็นกิโล
โดยอีละสบายดีพี่น้องในลูก
สบายดี
โอ้ย
โดย
ผู้ทางด้านน้ำเด้อ <laughs> มีฮอดกากาน้ำ
นี่เนาะ
จะเอาไปยิงแพ้ล่ะ ฮะ
เสร็จอากาศดิ
<laughs> อ่าขยันแฮงพี่น้องเอ้ย ใช้ทางนี้ได้เบิดละบ่ทางเจ้า บ่ล่ะ อืม
ขายบ่มาพี่มาพี่ลูกหลานมาพี่เร็วๆเนาะ
เป็นถุงอยู่เนาะ
เพิ่นสิขายเป็นกิโลบัดบ่มีกิโลสั่งบัด
โดยโดยอ่ะ เพิ่นสิขายเป็นกิโลบ่นี่น่ะ
แม่นแม่น
และประมาณประมาณซำนี้นั่นเท่าไหร่ใช่น้องวะ
ขายเป็น
ให้
สำนี
อืม
สี่พัน
สิบ
กิโลละสี่พัน
เอ่อ
หมดบ่นาง
กิโลสองพัน
กิโลละสองพัน
โลโลสองพัน ให้ทางกีฬาเพิ่นกะประมาณว่าเคยขายที่ผ่านมานั่นเท่าไหร่
เออ ซ้ำนี่ประมาณซ้ำนี่เท่าไหร่ลูกอะ
มันจำนี้ได้สี่
ได้สิบพัน
สี่
สี่สิบพัน
สี่พัน
เออซ้ำนี่ได้
สี่พันกีบซ้ำนี่
บ่ว่าดอกนาง
อ๋อโถ่ โหโทรล็อกนี่พี่น้องเอ้ย
น้อง โดยโดยโดยซ้ำนี่สี่พันบ่ลูกแม่นบ่
แม่
โอ้
อันนี้ก็ปอกไปเลยแล้วนี่มันนะ
แม่นปอกไปเลยนะบ่เชียงเอ้ยน่ะ
น้องไม้บงเลยนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บเลยน้องไม้นี่ โอ
แต่ซ้ำนี่ได้สิลูกหลานซ้ำนี่ประมาณประมาณเท่าไหร่ซ้ำนี่นะเอาให้เจ้าประมาณเอา
้
ทำรุ้นมั้ยฮะ
จำ
พอดโอ้ยแต่ อย่าว่าแต่สี่พันโดด อันนี้นี่ลายเติบได้พี่น้องไงนี่
แม่น
ได้อยู่ประมาณสองสองโลเนาะนางเนาะ ได้พอสองโล
ไป
อันว่าขาย เป็นกิโลนี่ขายให้แพงล่ะ
ขายให้
ไทยเวียดบ่
บ่แม่น
ให้ลาวนี่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นมาซื้อเอา
โดย
โอ้ ใช้ทางนั้นได้สะบ่ขายบ่มา เอามาพี่ล่ะ
บ่ซื้อบ่บ่ขายบ่ทั้งนั้นน่ะ
เอามาพี่เด้อ
ฮะ ไอ้ของเจ้าน่ะ
ขายอยู่บ่
ครับนี่ที่เก้าเท่าไรลูกนี่นะ นักเติบแล้วบ่เชียงเลย
ฮะ
หลายเติบหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ไม่
ขายเติบอยู่เนาะ โอ้
เมื่อเลย เฮ็ดจังได๋มัน
ต้มเลยนี่เนาะ เพราะเดินทางเดินทางมื้อนี้อยู่ได้อยู่ดอกลุงเอ้ย
ดึก โดย
เพราะว่ามื้อนี่ก็แกงหรือต้มมันก็ว่ากันไปหน่อย
ต้มไว้เห็นว่าจ้ำเจียว
อืม
โดยโดย
อืมอันนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นเอาแบบเต็มแบบซี่นี่เนาะปลายมัน
แบบว่ามันมันหน่อไม้มันสูงเลยเด้บ่เสีย
อืมมีหยัง
หน่อไม้มันสูงนะบ่นางอันนี้นะบ่
โดยมันสูง
มันมันขึ้นสูงเลยเนาะ มันสูงเลยมันก็ประมาณนี้ เออจักสิซื้อน้องเพิ่นแบบใดบัดนี้นะ อ่า
มีแต่กะประมาณนะจากที่เคยขายได้ซำนี้ประมาณได้เท่าไหร่
โดย
บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย มีหยังสัก ทางหยังนั่นน่ะ
แต่ทางยังลูกหลาอันนี้นะ
ฮะ
อนุญาตนะพี่น้องใช้เบิ่งก่อน
เอียนบ่
แม่นยังลูกอันนี้ บ่นะ
ป่า
ปลา
โดย
โอ้ของไผนี่นะ
อ๋อใส่กับตั้มอยู่นี่
บ่ไป
ของไผลูก
ฮะ
เท่าไรขายเท่าไรนี่นะ
แค่หนึ่ง
ใส่มาเปิดเบิ่งดูมาเปิดให้บ่าวเบิ่งเนี่ยนะเนาะ
แสนหนึ่ง
ใส่บ่เสียงมาเบิ่งดูบ่เสียง โอ้ดึงเลยบาทที่นี่ โอ้ยปลาช่อน
ปลาช่อนพี่น้องเอ้ย
ปลาช่อน
ปลาช่อนใหญ่เนาะอันนี้เนาะ
สามตัว ปลาช่อนหน้าบ่ลูกนี่เพิ่นหามาบ่
ในน้อง
ปลาช่อนในหนอง
ปลาช่อนในหนอง
เออ โอ้พี่น้องเอ้ย สิซื้อไปปล่อยเท่านั้นแล้ว
ตัวใหญ่ครับเนาะ
โดย หาแสนหนึ่งบ่ลูกมีถุงยางใช่อยู่บ่ ถุงยางเอา มา
ซื้อซอยล่าเพิ่น
โดย ซื้อซอยน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยแสนหนึ่งเนาะ รุดบุลุยได้บ่
<laughs> บ่ได้แล้วว่ะเพื่อสิชะน้ำนองได้แล้วว่ะ
โดยมันถือถือมันถือเบ็ดบ่ลูกหลานนี่นะ มันถือเบ็ด เออหน่อไม้เฮานี่ได้เฮาสิซื้อแบบได้สบัดบ่เสีย ใช้ถุงยางได้ถุงยางหิ้วใช้ปลานะ
ถุงยาง
มีบ่
แต่ว่าเราขายเบิกกระทังนี่จัก
บ่แม่นนะ
แสนหนึ่งรวมเบิกกระทังบ่
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอยู่ในรถจะมีอยู่จักบ่เชียงเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งมานี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ถามน้องเพิ่นอยู่
อืม อ่ะเดี๋ยวอันบ่เชียงสิ ขอซื้อเนื้อละเด้อ
โดย
ให้เจ้ารวมบ่เลยรถแล้วเจ้ากะปริมาณว่าที่เจ้าที่เคยขายน่ะซำใด
อืม
เนาะ
โดย
อืมอ่ะเดี๋ยวอัน
เอาที่โตเอาที่โตปอกแล้วเนี่ยเนาะบ่เชียงเนาะ
ไม่เอาต่อปอกแล้วเนี่ยที่เดือนแล้วเจ้าจงปอกเอาไว้ขายต่อก็ได้
ฟังจัน
อีล่าขายบ่ของเจ้าน่ะ ขายกับมันพี่
นะพี่ล่ะ มามามา โอ้ระวังหัวเด้อตะปู
แต่เก้าเต็มถุงนี่นี่อีล่าขายได้เท่าไหร่เต็มถุงนี่น่ะ ฮะ เคยขายบ่เต็มถุงนี่เคยขายอยู่บ่
เคยค่ะ
ได้เท่าไรได้เท่าไรแต่เก่าสักนี่น่ะ เต็มถุงนี่
สี่โล
ได้สี่โล โลละเท่าไรลูก
สองพัน
โลละสี่พัน
โลสอง
โลสองพัน
เท่ากับแปดพัน
โอ้
แปดพันกีบ
ประมาณสี่โลโอ้ยพี่น้องเอ้ย ซื้อเมื่อต้มก็คือว่าเด็กน้อยมาอยู่บ้านเขาหาหน่อไม้ตัวตก เพราะว่าเราบ่เชียงละบ่หลายสี่แปดพันบ่เลยกัน
อืม แปดพันกีบเนาะ อืม โดยมีแต่หาถุงนะมาใส่ลุง ลุงหลามีถุงกระเป๋าน้อยๆอยู่บ่
มีกระสอบบ่นะ
มี
เอามาได้ก็ได้เดี๋ยวมาเชียงสิซื้อซอยมาเลย ใส่รวมกันได้ก็ได้
โอ้ย หากระสอบไม่ใช่ด้วยนางนะ ใช้ถุงปลาเจ้าน่ะ ใช้
อืม <laughs>
อันนี้ โปวดโพพี่น้องเอ้ยเอามาจับใส่เบ้าหน่อยเด้อเนาะ
อืมเอามาเนาะ
โดย
พอดีแล้วลุงเลย
ขายเบิดกระถางนี่ไปได้สนุกละ บอกขายเบิดกระถางเฮือนเจ้าอยู่หลังไรเฮือนเจ้าน่ะ เดี๋ยวเบ้าขึ้นมาเถอะน่ะเอามาคืนได้บ่
<laughs> บ่ไว้ใจแล้วเราอะ
โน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  เอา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 จับใส่ลูกจับใส่ เทใส่ได้บ่มาเทใส่ทั้งน้ำได้บ่อยู่ไว้ได้ไหนเบิ่งเอาไปไหนนี่นะ
เอาใส่สบิงลุงเลย
มาพี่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 
ไปไปยับไปพุทธ
มาพี่มาพี่พี่น้อง นี่ อ๋อ ตู้
เฮ็ด
เบิ่งมามาดิเอา เราจับใส่เด้อ อืมโอ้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 
ใจเย็นๆ
เฮ็ดได้บาทที่นี่ จับประคอกับโบเพ
โอ้บักโคมันแห้งได้ดุง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โดย
ดินนี่โธ่
อันนี้วิธีจับเพิ่นบ่ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ อืม
เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
มัดเลยบัดนี้
มามาที่นี่พี่น้องเอ้ยแสนหนึ่งเนาะน้องหล่าตัวนี้เนาะ บุรุษบุรุยบ่ บ่แล้ววะ
<laughs>
ชะเมื่อยบ่เฮ้ยชะเมื่อยอยู่บ่ เฮ็ดได้เอานี่มันคือได้มานี่นะบ่ลูกละ เฮ็ดได้เอา โดย
ยังเฮียนอยู่บ่น้องน่ะ
ได้เฮียนอยู่บ่เจ้าน่ะ
วาง
บ่ได้เฮียน
บ่ได้เฮียน
โอ้
อืม
โดยโดยโดย เอาพี่น้องเอ้ย
อ่ะอัน
เอ่อโอ้ ปลาช่อนนี่ โอ้ยตายง่ายๆนะผมเชียงไงเดี๋ยวเอาน้ำใส่ได้ไหมโดย
สามโตเนาะ น้ำใส่ อ่ะพี่น้อยเดี๋ยวรออันน่ะทั้งกับ เบามาใส่หน่อไม้ก่อนพี่น้อยซอยทั้งน้องๆเพิ่นก่อนได้มาเลยเนาะ <laughs> เออเลยอ่ะมามาใส่รวมกันรถลงละ อ่ะของนั่นพุ่นนั่นก็ใส่ใส่ถุงเดียวกันรถระวังอันเหยียบมีดเด้อฮะ จะวางไว้ฉัน เต็มถุงตัวนี้เนาะ
นอนเจ๊เห็น
อ่ะเดี๋ยวใส่แต่ของเจ้าก่อนเด้อ
ดู
อ่าใส่ไปเลยรถละ
ไอ้ของเจ้านี่ก็แม่นบ่ลูก
ตัวนี้ก็แม่นบ่
โดย
อันนี้ของไผใส่นี่
ของหมู
ใช้
ของหมูใช้หมูเจ้าใช้หมูเจ้าน่ะ
ใช้หมู่เจ้าอยู่ใส่ เออ
เราขายอยู่บ่
เราข้าง
ขายอยู่
ขายแต่เก้าสำนี้ได้จักโลลูก ได้อยู่สองสองโลสามโลนี่เพราะว่าหน่อไม้มันหนัก
อืม โดยสองสามโลเนาะตัวนี้
แม่สองโล
มามาใส่รถลงละเดี๋ยวจ้างอันน่ะไปจะไปเชียงจะเอามันนั่นให้เพิ่น
ได้อยู่มามา โดย นะลงเลยเทรวมกันเลย โอ้
ตัวนี้ก็ใส่น้ำกันรถตัวนี้ก็ลุงไง
โอ้ เทรวมกันไปเลย ตัวนี้ตัวนี้ลูก
ตัวนี้เด้
มาใส่เลยมา
ใส่บ่รถลงละ
โอ้ ทางทางไผ่ลายกูมูทางไผ่ลายกูมู
ใส่ลายกูมู่บัดนี้
ทางเจ้าเนาะทางเจ้ากับของอีนางนี่เนาะเอาคุณน้อยนี่เนาะ กระสอบนี่แล้วก็ของผู้นึงหม้อนั่นอยู่หันเมื่อกี้นี่
อืม อันนี้อยู่นี้เนาะ
เอ อ
โดยโดย
โดยโดยเบิ้งลุงสิสั่งเบิ้งบาทที่นี่
อะไรลุง
ประมาณสิบสิบกิโลพี่น้องเลย
กุโล
ประมาณสิบกิโล
อื ม
มีถุงมามัดบ่ลูกล่ะ มีบ่อันแนวมัด เดี๋ยวได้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 
อืม
ได้ได้ นี่พี่น้องเลย
โอ้ฝนก็มาได้เด้นี่ ฝนก็เริ่มตกแล้วบัดนี้ อ่าเนาะ
อืม
อ่ะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวไปเช็คอันน่ะเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอะดุงอันน่ะขออนุญาตนั่นน่ะนั่นน่ะ
โดย อ่าตัว อีหล่าเคยขายถุงนี่ได้ประมาณสี่โลห้าโลบ่ลูก
สี่โล
สี่โลเต็มถุงซ้ำซ้ำเมื่อกี้นี่บ่ เจ้าเคยขายเลยเนาะ สี่โลเพิ่นซื้อโลเท่าไหร่ก่อนนาง
โลสองพัน
โลละสองพันกีบ อ๋อ โดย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  อ่าใส่มีจะคนหรือไม่นี่เมื่อกี้นี่มีกันจะคน มีจักเจ้า สี่คน เออ
มาเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีมีนมกับอันน่ะขนมพอดี
โดย
เดี๋ยวจ่ายอันนี้ค่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่แบ่งน้อยซ้ำบ่เสียงก็พอดีได้ <laughs> เสร็จละมาพี่มาเอาค่าหน่อไม้เจ้า
น้อยอีกผู้หนึ่งนั่นได้สะเพิ่นคือบ่มา
เขาอยาก
ฝากก็ได้มั้งเนาะ
โดย ขออนุญาตไม่ฉันบ่
โดยงานของน้องหลานนี่ประมาณปกตินี่สิประมาณ
สี่โลหรอวะเพิ่นซื้อโลโลละสองพันบ่นะ
สี่โล โลละสองพันเนาะ
โดยเออ
ขออนุญาตเลยพี่น้องอันนี้โบเชียงให้เกินตลอดอยู่แล้วแต่สนับสนุนทางน้องๆเพิ่นนะ
โดย
เอาละอ่ะ ให้สองห้าพันเด้อ แม่นบ่อันนี้เป็นอันนี้เท่าไรน้องล่ะ
สอง
สองห้าพันเอออันน้องล่ะ
คันปกติเจ้าขายได้เท่าไหร่กับสี่โลน่ะ
สี่โล
สี่โลได้เท่าไหร่เป็นเงิน
ได้แปดพัน
ได้แปดพัน
แปดพันเนาะ
เออเอาอันนี้ให้สองห้า
ให้สองห้าเลยอ่ะน้องล่ะ เออ เดี๋ยวเอากันจังหน่อยเดี๋ยวไปเชื่อจะเอาขนมให้ของเจ้านี่ประมาณเท่าไรน้องล่ะ
เนาะ
จักโล
ประมาณได้ห้าโล
ห้าโลกับสิบสิบพันกีบเนาะลุง
โน่หาโลก็สิบพันบ่นางแต่เก่า
สิบพันกีบพี่น้อง
เออ
อืม ให้ซ้ำกันได้พี่น้อง สองสี่หก เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเพราะว่าเงินน้อยมันอันนี้แน่พี่น้อง
โน่ <laughs> สาวหันเออสาวนี่
เช้าเนาะ สองสี่หก แปด สิบอ่ะโบเชียงให้สามสิบเลยล่ะเด้อ อ่ะ พี่น้องอันอีกผู้หนึ่งได้ค่ะ
อ่ะอีกผู้หนึ่งกองน้อยๆอยู่นี่ฝั่งไผ่ฮะกองน้อยๆอยู่นี่เจ้าของเพิ่นน่ะ
ของผู้นี้ว่า
อ๋อของหมอนายนี่
โอ
เอ้
โดยโดย
อ
เรียกจริง
เนาะ สองสี่หกแปด ล่านี่ สิบพัน
โดย
เพราะว่าหน่อไม้เราอย่างน้อยแน่เนาะเอาละอ่ะ
น้อยก็มู โดย
เด้อ ไอ้อีกผู้หนึงกันได้ค่ะ
อีกผู้หนึงนี่ใช้นาง
อะไรเนาะหน่อไม้เป็นอีกผู้หนึง
โดย
ไปเอาเลย
ผู้นี้ผู้นั้นเพิ่นให้ฝากกับเจ้าบ่
เพิ่นบ่อยู่ว่านั่นน่ะ
ผม โดย ประมาณสามพันเนาะนางเนาะประมาณสามพันพี่น้องเอ้ยคนนั้นน่ะ โดย
เป็นสิบอยู่เนาะ แต่เพิ่นสาวพันมีอยู่สามสี่เจ้าอยู่นี่
โดยโดยนี่แหละถ้าเพิ่นขายแต่เก้านี่ก็ สิบ่ฮอดดอกเนาะ ขายแต่เก้านี่บ่ฮอดบ่สามพัน บ่ฮอด
นี่ประมาณซำนี้นี่เต็มที่นี่ก็คือมีแค่แค่โลละสองพันกีบเนาะลุงสอง
เออ แม่น ห้าโลก็สิบพันเนาะ อันหน่อไม้นี่เมื่อกี้นี่บ่ฮอดดอกประมาณสิบปลายโลนึงอันนี้นะ โดย ก็เอาตามนั่นแหละเนาะ
แบบนั้นแหละ
ขนมนี่สาวบ่เสียง
เออเนาะมามามาฝนที่ตกนี่มาละอ่ะลุงเชียงให้ขนมน้ำ
โอ้ <laughs> โดย
มาเด้อเถอะแม่
มาลูกหลานมามาเอาขนมเลยแล้ว
แต่บ่มานะครับคันอ่านนะบ่ได้เด้อันนี้
บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กินได้นี่นะ
โอ้คุณ
พี่น้องเอ้ย ใช้สองสี่อ่ะเอาคนละสามเอาน้องละเอาเจ้าเนี่ยอ่ะ
โดย
สามตุ๊ก เอานมน้ำกล่องหนึ่งอ่ะ สองสี่โอ้ขนมนี่มาคือบ่คือกันอัน
โดยเพิ่นแถมจังไสตัวนั้นน่ะแถมอันนี้
ใส่ ใส่มาพี่ทอง เอาน้องละ
<laughs> ลูกหลงลูกหลง
ลงเนาะ อ่ะนม อืม
โอ้พี่น้องเลยโทรศัพท์เข้ามาที่นี่
อืม
ฝากเด้อขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเด้อ
อ่ะเนาะ ครับ กองปูนแน่พี่น้อง เป็นใส่ปูน
มามามาน้องหล่ะมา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 
เด้อมาเด้อ
ตูดมาตูดมา
เอาล่ะ อืม
ไปหาเองหม้อหน่อไม้นะลูก โอ
เห็นเนาะเอาล่ะ
้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่คนดุมันตัวนี้
เฮ้ยมาละอ่ะ อันนี้ผู้ขายปลาที่นี่อันนี้เนาะ
โดย มาบักนายมามามา
มา อ่ะ กระปุกยังนะ
โอ้ กระปุกยังน้ำเจ้านะ
เบิ่งฮะ นี่นี่กระปุกยังนี่นะ ปุกนี่ มันยังอยู่ในหัน อาบุตรบ่
อาวุธได้ฮะ
ใช้อีกผู้หนึ่งบ่
เนี่ยผู้หนึ่งในน้อยๆนะผู้จีจ้อยนะ
มาละ มาผู้นี้เอาเบิดนี่เลย นี่สี่ห้าอันอ่ะ
โดย
พิเศษกูมูเจ้า
น้อยกูมู
น้อยกูมูอีก
น้อยกูมูจ้อยกูมู
กินแม่บ่ย่านบ่ เบิ่ง เดี๋ยวบ่ ไปเบิดเท่านี้พี่น้อง ใช่ครับ
เฮ้เซ่
เออเอาล่ะจับเอาบัดนี้ นี่เด้อนมนี่เด้อ เรียบร้อยพี่น้อง
โดย
อ่า
ค่อยเห็นแนวนึงในบ่เสียงค่อยสนใจเดี๋ยวนี้
เนี่ยนะ
ตะกร้าอันนะไปเบิ่งบ่
อ๋อ
ใช้เอาขออนุญาตก่อนพี่น้องเอ้ย
เออติ๊บเข่าว่ามันยังนั่น
ยังว่านี่นะ
เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นเลยไปยังดู
โอ้ตายลืมเลยเนาะ
เนาะ พระสามีจะเดินทางได้แล้วเนาะ
โดย
เด้อไอ้น้องลาบ่เชียงเดินทางก็เด้อ
โดย
เด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ทางนี้เนาะ ใช่ <laughs> เออโดยโดย อ่ะโอเคเด้อน้องล่ะ
โดย
โดยโดยป้าบาทนี่พี่น้องเอ้ยใช้ลุงอยู่ใช้น่ะ
ฮะ
อัน อ๋อ
เห็นคนสงสัยมันแม่นยัง สงสัย
สั่งว่าแท้นี่
โดย
เฮ้อ อันคุปปลาบ่
ถ้าใช้เสื้อผ้าบ่บ่เชียง
ฮะ
แม่นบ่ หรือว่าหรือว่าแนวกั้งกด
<laughs>
คืออย่างว่าบ่เชียง
เอออันยันตะกร้าใส่เสื้อผ้าลุงเลย
ก้าใส่เสื้อผ้าบ่เจ้าวะ
ตะกร้าใส่เสื้อผ้า
อันนี้เด้อซะ
ตัวนี้ยางคุบบ่นี่นะ คุบผา
บ่แม่น
เอามันคุบแล้วสิจับเอานี่ได้นี่เนาะ
รู้แล้ว ตั้งไว้เอาเฟืองใส่ ให้ไก่ตีไข่ไว้
โอ้
ให้ไก่ตีไข่
หางไก่
หางไก่ได้เนาะเพื่อนเนาะหางไก่หางไก่พี่น้องนี่วิธีนี่เมื่อเขาก็ฝังไว้นี่
หาง หางไว้ในคอก
ฝังไว้ในคอก
มันบินขึ้นไปเลย
แล้วเขาก็เอาเฟืองมาใส่ ไก่เพิ่นบุ้ยของไข่เพิ่นก็ว่าไข่ชนี
โอ้คักได้นี่พี่น้องเบิ่งฮะหมุนเบิ่งยากลุง
โดย
โอ้เฮ็ดคักแน่นี่เนาะเนาะคันอยู่ใกล้นี่คักได้นี่พี่น้อง
โอ้ โดย เขาชื่อเมื่ออยู่แล้วเขามีไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลย
เนาะ
เจ้าเลี้ยงอยู่บ่ไก่นะ
ไก่มีไก่ผู้ตัวเดียวลุงไง
โอ้ยมันไข่บ่ได้ไก่ผูกไข่บ่ได้บ่ต้องเอาหัน
อืม เนาะอันมันยังชานี่นะ กระแตบลุง กระแตบใส่เสื้อผ้า เลาะตลาดได้เนาะลุง โอ้คือขนาดเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สนใจอะไรไหมคะ คือบ่พี่น้องคือว่าลุงคืออยู่บ่
โอ้
เจ้พี่น้องให้เป็นเจ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะบ่เป็นมาล้อเลียนอหย่างจะตามแต่ได้นี่คือแบบว่า อ่าสมมุติสมมุติเอาว่าเชียงอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น อ่า
ย่างมา
คิดว่าข่อยเดินพุ่มแดงไงกันเด้อ
โอเค ได้เบอร์หนึ่งได้เบอร์หนึ่ง
ที่หนึ่งบ่
ได้ที่หนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้วนมันโดนสมกับกระเป๋าเลย น้องๆเพิ่นอยู่พุ่นยังหัวว่ะเจ้าคิดเบิ่งกันแล้วว่าเชียงไง เป็นได้ไงนั่นแหละเป็นแต่หัวว่ะ เพิ่นขายจังได๋นี่นะ
เล็กเจ้าของบ่เห็นครับจะเป็นไปทางไร
พี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ้าของเพิ่นอยู่ไสแล้วอันนี้อยากถามเพิ่นนะแบบ
เออมันคืออหยังอันนี้เนาะลุง
ฮะ
มันมันคือมีตัวนี้นะมันเห็นปิดบ่นี่นะ
เอ้า โอ้ยบ่แม่นแล้วสินะเพิ่นเจาะแต่คันเพิ่นบ่เจาะเขาจะซื้อเมื่ออยู่อันนี้นะ
โอ้
เจ้าอันนี้ใส่ไก่บ่จักบ่ อันนี้แม่นหยังพ่อนี่นะ โอ้ยตุ่มไก่
แม่นบ่ ตุ้มไก่
เขาก็นึกว่ากระเป๋าเงิน
อ๋อ <laughs>
โอ้
อ๋อเวลาเดินทางลุงเอ้ย เวลาเดินทางเอาไก่เขาในนี้
สนใจเลยให้ไอ้พ่อเพิ่นให้พ่อเพิ่นชานให้น้อยๆพอดีนี่นะ
เลย
ลุงเมื่อนี่ลุงสิทาสีแบบ
บ่บ่มีไก่ครับบ้านนี่
เอาไว้เลี้ยงไก่เขาคิดว่ากระเป๋าเงินเขาว่าสิซื้อไปใส่เงิน เขาว่าสิซื้อไปใส่เงินหมด โอ้ยเสียดายเด้ว่าสิเอาอีหลีเด้ว่าเสียงไงนี่แบบว่า สิย่างตลาดอย่างสินะแบบลุงใส่ไม้กันสั่นอย่างหลายๆอย่าง
<laughs> ใส่หมักไม้หมักตอกเนาะ
เอ้า
ในอยู่ในกิน
ขออนุญาตเอาไม้อีกทีนึงพี่น้องเอาไม้อีกทีนึง
ฮะ
เด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกรอบหนึ่งบ่
เจ้าก็อยู่สี่ไก่นะหนึ่งเจ้าก็ได้เด้อหนึ่งสองสาม
ใช้ตรงเห็ดแอวนิดนึงดู
เอาเฮ็ดเอวอ่ะ
เห็ดสิแล้วอ่ะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะเนาะ โอเค
เอามากันสองคนกระมวลกันสองคนนี่แหละเฮ็ดได้สินะ
กันบ่หยอกบ่แซวกับบ่ม่วนเนาะ
โอ้ย ไว้ซื้อไก่ก่อนนะพ่อเขาจะมาซื้อน้ำเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเห็นเรื่องสิรุตตาค่อยค่อยมักตัวนี้เลย
เนาะ
เจ้าคือกระเป๋าเงินบ่เอา
งามงาม
อุ้ยคักเลยเราไป
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาเชียงให้เขายังมาทันตกท้องอยู่เดี๋ยวนี้หิวเข่าหิวน้ำโดยไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ
กินข้าวก็ได้บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ย เนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคน
ไปสายเนาะมีแต่ว่าพี่น้องเอ้ยระหว่างการเดินทางซื้อหน่อมงหน่อไม้ อ่าหน่อไม้นี่ก็ตามหลักก็ สิเป็นแบบว่ามีบ่ทันปอกพี่น้องมื้อนี้เห็นทางน้องๆเพิ่นปอกก็เลยแวะถามไทยเบิ่ง อ่าซื้อซอยทางเวลาเพิ่นเนาะก็คือในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โลละ สองพัน กีบเนาะแต่บ่เชียงให้เพิ่นพิเศษไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องๆเพิ่นขยันซอยกันพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อน้องพี่น้องเนาะ ป้าบัดนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงสิลาไปก่อนนะบัดนี้พี่น้องไปกินข้าวน้ำซ้ำปลาก่อนเดินทางไปต่ออีกบัดนี้พี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง และ เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยคลิปของบ่เชียงตั้งแต่ ต้นจนจบ แล้วก็บอกข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะป้าตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแล่นรถโพดโพและนี่เนาะ อุ้ยหัวใจสิวายพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คน